สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับผมกับพานดงครับ แล้วว่างๆครับก็มาใส่เบ็ดทึกเก่านะครับ ส้นไม้เขาเป็นไม้น้ำปิงนะครับผมใส่เงียใส่เดือนเบ็ดโฟม20หลังนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลากับไปลุยกันเลยนะครับผม ไปเลยครับ มาครับผม ติดตามพานดงครับ เวลาว่างครับกลับมาหาอยู่หากินให้เก่าครับ ใส่เบ็ดนะครับ อย่า
หลุดครับผม
หลุด เอา อย่าถึงใส่เดือน นี่ออกมาพอดีเลย นี่ ปาก เนี่ยใส่เดือนนะครับใส่ เบ็ดโฟมข้างแม่น้ำครับ แม่น้ำปิง อยู่ลำพูนแล้วก็ครับกับบรรยากาศของเขานะครับ กำลังยามรอบแรกนะครับ ได้มาสองตัวนะครับ ได้มาสองตัวแล้วครับเป็นปลาดุก กับปลาหมอตะกับนะครับ หรือปลากาบ้านเฮานะครับผม มือสั่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าเลยนะครับผม ไปเบิ่งกันครับ เซียนดงว่าปลาดุกว่าท่านครับ หมุนปลาอ่อนนะครับอู้ อู้ใสสวย ติดโดน
นานเกินตายไปเลย สั่นครับพี่น้อง
ข้าจะไปตกปลาลินนะครับ ไม่ได้มาเบิง ตัวที่สามเข้ามาแล้วครับ มาเดิน ใส่เบ็ดอันนี้ดีกว่า
เนาะ
ไม่นั่งตกทั้งวันนะโอ้
มาเดินใส่แล้วก็เดินนานๆก็ย่ำ
สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดินดูเดินดูเนาะ ดีกว่ากันเยอะเลย
เปลี่ยนกันมาดูก็ได้
เสียนอยู่ดงใส่เงียแล้วเดี๋ยวให้เบิ้งขนาดเลยนะครับผม ไปลุยกันต่อเลยครับ ผม โอ้โหมีตัวบ่นะครับ มีตัวไหมพี่ดง หลุดแล้ว หลุดได้ไงเนี่ย นานเกินไปวะ
ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปข้างในมัน มันน่าพลาดแน่อยู่นี่ อยู่ข้างในนั่นเลย
นานมันนาน เบื้องกันข้างในครับ เบื้องกันครับ พันดงวัดปรากฏครับ โอ้ ใสสวยๆเลย กดเหลือง แก้ว ตายไม่ตายตายยาก
ตายยากนะ
ลองออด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 นะ ได้ลุ้นกันเยอะ นี่ใส่เบ็ดแค่20หลังเอา สัก100หลังนี่โอ้
โอ้ยมันถึงเลยแหละ
น่าจะบันเทิงนานนั่นแหละเรามาช้าเกิน
เรา
เสียเวลาตกเบ็ดอยู่
บนาไป นั่นตกเลย มันฝนตกเลยนี่เถอะ มันฝนตกนี่ก็ ใจใครมาตั้งแต่กำเนิดนั่นแล้ว หัน วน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 อยู่นี่ แต่เป็นกุ้งเด้อ
ไม่ใช่ดึงอยู่บนหลังนะ ดึงอยู่แล้วนะดึงแล้ว อยู่หรือเปล่า
มันน่าจะอยู่นะ
ไม่อยู่
หมด
ไม่อยู่จริงๆซะด้วย
รู้แล้วตอนนี้เรารู้แล้ว
ไม่รู้ หลังจากที่เรายามไปเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมผลงานเขามือนี้ครับ ยาม2รอบนะครับเบ็ด20หลังครับ ได้ปลากดปลา หลาดปลาไอ ดุกนะครับผมน่าจะ ประมาณโลนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็
โอ้เฉย
ถือว่าหมานอยู่นะครับผม พานดงยิ้มเปื่อยๆอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อันผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องณที่นี้เลยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมกับพานดงนะครับก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ